เกี่ยวกับ แอสตราเซเนกา นี่เคลียร์แล้วนะฮะ ส่วนใหญ่ไม่ได้ฉีดกันแล้วนะครับ แต่ตัวที่สำคัญที่เราคุยกันวันนี้คือ mRNA นั่นเองนะฮะ อ่า มีเรื่อง เรียกว่าข่าวอ้างอิงถึงวัคซีนชนิดนี้อยู่ตลอดเวลา ล่าสุดก็มีมาเหมือนกันนะ เขาบอกนี่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยประกาศสภาวะฉุกเฉินจากการแพร่ระบาดของโรคมะเร็งจากวัคซีน mRNA ไปเลยนะฮะ โอ้โห นี่เรียกว่าประกาศสภาวะฉุกเฉินเลยนะครับ นี่นะไปดูที่ต้นทางในต่างประเทศนะฮะ นี่มาจากเว็บไซต์นี้ The People Voice นะฮะ บอกว่า Japan declare emergency over explosion of mRNA cancer นะครับ แล้วเขาบอกด้วยว่านี่คือ fact check แล้วนะ นี่นะ นี่คือข่าวปลอมที่แฝงตัวมาจากการเป็น
ไม่ใช่
fact checker นะครับ <laughs> นี่มาถึงขั้นนี้แล้วนะ นี่บอกมีการ fact check แล้วนะเรื่องนี้ โอ้โห ทำให้ความน่าเชื่อถือของข่าวเนี่ยเยอะขึ้นไปอีกนะ เจ้าอื่นก็เอาไปเลียนแบบนะครับ นี่บอกเลย breaking news นะครับ ตอนนี้นะ ญี่ปุ่นประกาศ สภาวะฉุกเฉินแล้วนะครับ พบการแพร่ระบาดของโรคมะเร็งที่เกิดจากการฉีดวัคซีน mRNA นะ มีการอ้างชื่อหมอด้วยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ครับ เดือนเมษายนก็มีข่าวอะไรแบบนี้เช่นเดียวกันก็คือบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยแบนการฉีดวัคซีน mRNA ไปแล้วนะฮะ นี่แล้วทั้งสามข่าวเนี่ย นายแบบคนเดียวกันหมดเลยนะครับ นี่นะฮะ ฟูมิโอะ คิชิดะนะครับ
อืม
นายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นนี่เดือดร้อนเลยนะ เป็นนายแบบให้กับข่าวที่ไม่ถูกต้องเหล่านี้นะครับ อ่า ถูกเอามาอ้างตลอดนะ ทั้งตอนที่มีการแบนวัคซีน ทั้งการประกาศสภาวะฉุกเฉินนะครับ จากวัคซีน mRNA นะครับ อ่า
คือทั้ง สามข่าวนี้ไม่จริงเลย
ต้องเคลียร์ก่อน
ใช่ไหมครับ?
ไม่ ไม่ถูกเลยฮะ เป็นข่าวที่ถูก
ครับ
ผิดเบือนหมดเลยนะครับ ไปดูก่อนว่าตกลงท่าทีของญี่ปุ่นยังไงนะครับ
โอ
อะไรทำให้คนไปสร้างความเข้าใจผิด คือต้องบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงนโยบายการฉีดวัคซีนของญี่ปุ่นเมื่อเดือนมีนาคมจริงๆ ก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมเนี่ย ถือว่าเป็นวันสุดท้ายนะครับ ที่ญี่ปุ่นจะให้มีการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แบบไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ ก็คือฉีดฟรีเนี่ยถึงได้ สามสิบเอ็ด มีนาคม เท่านั้นนะ พอเดือนเมษาปุ๊บนี่ก็เรียกว่าต้องเสียตังค์แล้วล่ะนะฮะ ก็คือเขาแค่ไม่ได้ฉีดฟรีนะครับ ไม่ได้ยกเลิกนะครับ ซึ่งหลายประเทศก็เหมือนกันนะครับ อ่า ก็ต้องเรียกว่าความจำเป็นเนี่ยของวัคซีนเนี่ยมันอาจจะลดลงแล้วนะ ไม่ได้ภาวะฉุกเฉินแล้ว อาจจะต้องเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงนะ อาจจะเป็นเฉพาะกลุ่มนั้นนะ ก็เลยเรียกว่าการฉีดแบบฟรีเนี่ยต่อไปอาจจะไม่มีแล้วนะ แต่เขาก็ไม่ได้หมายความว่าลดความสำคัญของการฉีดวัคซีนนะครับ นี่นะฮะ
ครับ
ข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขของญี่ปุ่นนะ เขาบอกเลยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นไปนะครับ วัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยนะ ได้ถูกปรับสถานะให้เป็นวัคซีนที่จำเป็นต้องฉีดตามฤดูกาลเลยนะครับ
อืม
ครับ รูทีนเลยนะฮะ กลุ่มที่แนะนำก็คือ
Routine Vaccination
คนอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปนะครับ ส่วนคนที่อายุ หกสิบถึงหกสิบสี่ ปีเนี่ย ถ้ามีโรคประจำตัวก็แนะนำให้ฉีดเช่นเดียวกันนะครับ โดยจะแนะนำให้ฉีดในช่วงฤดูใบไม้ร่วงและช่วงฤดูหนาว คล้ายๆกับแนะนำให้ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่อะไรพวกนี้เลยนะ ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของ โรคไวรัสเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจเนี่ยก็แนะนำให้ฉีดกันเป็นตามฤดูกาลเลยนะส่วนจะใช้สูตรไหนก็ต้องดูกันต่อไปว่าอนาคตจะมีสายพันธุ์ไหนที่ระบาดหรือเปล่านี่ก็คือเขาไม่ได้แบนไม่ได้ประกาศสภาวะฉุกเฉินเกี่ยวกับวัคซีนแต่อย่างใดนะแค่เปลี่ยนว่าต่อไปนี้อาจจะต้องฉีดเสียตังค์แต่ว่าแนะนำให้ฉีดแบบรูทีนไปเลยนะครับฉีดแบบเหมือนฉีด วัคซีนไข้หวัดใหญ่ไปเลยนะฮะ แล้วก็มีการศึกษาด้วยนะที่เขาอ้างว่ามีการตายเพิ่มขึ้นในญี่ปุ่นนะหลังจากมีการฉีดวัคซีน ปรากฏว่าพอการศึกษาเนี่ยไปเจอเนี่ยตรงกันข้ามเลยครับนี่งานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร Nature นะครับ เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วเอง สองพันยี่สิบสาม เนี่ย โดย นักวิจัยคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยเกียวโตนะครับ เขาบอกว่าการรณรงค์ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับลดการเสียชีวิตจากการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะได้ถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลออกมาชัดเจนนะครับประสิทธิผลของวัคซีนในตอนนั้นนะ ที่อ้างว่าคนฉีดแล้วตายเพิ่มขึ้นเนี่ยกลายเป็นว่าวัคซีนเนี่ยช่วยให้คนลดการตายจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะนี่คือประสิทธิผลนี่ชัดเจนมาก แล้วประสิทธิผลของวัคซีนดีขนาดนี้แล้วข่าวลือนี่มาจากไหนที่ว่ามีการประกาศสภาวะฉุกเฉินก็คือเว็บไซต์เนี่ยแหละฮะต้นตอนะครับ The People Voice นะครับเนี่ยที่อ้างตัวเป็น Fact Checker แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ใช่ Fact Checker เลยเขาไปตั้งชื่อของเขาเองนะ เออ ซึ่งแต่เดิมก็ไม่ได้ชื่อนี้ครับเว็บเนี้ยตั้งขึ้นมาครั้งแรกปี สองพันสิบสี่นะชื่อว่า Your News Wire เนี่ยแล้วก็เปลี่ยนชื่อมาเรื่อยๆปี สองพันสิบแปด เปลี่ยนเป็น News Punch แล้วก็ปัจจุบันกลายเป็น The People Voice นะซึ่งสาเหตุที่มีการเปลี่ยนชื่อบ่อยๆเนี่ยก็คือถูกโจมตีเรื่องการเผยแพร่ข่าวปลอมบ่อยครั้งมากนะครับ นะเว็บนี้นะเลยต้องเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆนะครับซึ่งตอนปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เว็บไซต์ข่าว BuzzFeed นะครับรายงานว่า News Punch หรือตอนนี้ที่เป็น The People Voice เนี่ย ถือเป็นเว็บไซต์เผยแพร่ข่าวปลอมทางโลกออนไลน์มากเป็นอันดับสองของปี สองพันสิบเจ็ด เลยนะนี่นะนี่คือการทำงานของเขานะ สาเหตุที่มีการแพร่ข่าวเนี่ยที่ว่ามีการประกาศสภาวะฉุกเฉินจากการพบโรคมะเร็งจากการฉีด วัคซีน mRNA ก็มาจากผลงานของเว็บไซต์ที่มีบทบาทในการเผยแพร่ข่าวปลอมและตอนนี้แปลงตัวเองเป็นเว็บ fact check ด้วยนะนี่มีการใส่เครื่องหมายติ๊กถูกด้วยนะอันนี้ก็เป็นเพิ่มความอันตรายของการปล่อยข่าวปลอมมากขึ้นนะสรุปเรื่องนี้ที่ว่าญี่ปุ่นมีการประกาศภาวะฉุกเฉินจากการพบผู้ป่วยมะเร็งจากการฉีดวัคซีน mRNA ก็ไม่ใช่เรื่องจริงนะเป็นแค่สิ่งที่เว็บไซต์ข่าวปลอมเต้าขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับ